ในวันนี้เนาะ แน่นอนนะครับ ในวันนี้จะมาแนะแนวนะในการเข้าทำกำไรหรือว่าจุดจังจุดหาจุดเข้าช้อนนะ ด้วยกฎการเทรดสามข้อเหมือนเดิมนะ และณเวลานี้เนาะ ที่เราเห็นกันนะครับ เราใช้กระดานเทรดของ โอ เค เอ็กซ์ แน่นอนนะ ส่วนหนึ่งนะผมก็จะมีพอร์ตอยู่ใน โอ เค เอ็กซ์ นะครับ แต่เป็นพอร์ตถือยาวนะพอร์ตถือยาวมั่งสั้นมั่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นพอร์ตถือยาวนะ ก็เลยซื้อและถือเก็บยาวเลยนะครับ โดยที่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มาใส่ใจราคาอะไรมากมายนะครับ อ่ะ อันนี้นะเรามาพูดถึงแนวการเทรดของเหรียญนี้กันบ้างนะครับ ว่ามีโอกาสเข้าทำกำไร ในจังหวะไหนแบบไหนได้มั่งนะครับ เราจะพูดถึงในมุมกว้างๆนะ เราจะไม่พูดถึงมุมแคบๆเล็กๆสั้นๆแบบนี้ไม่เอานะครับ ก็คือในหนึ่งเทรน ในหนึ่งเทรนนะครับ เราก็คืออ่าเริ่มจาก เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ กราฟอยู่บน เอ็ม เอ ห้าสิบ จนมาจบอยู่บนใต้อยู่ใต้เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ อันนี้ของผมเรียกว่าหนึ่งเทรนของผมนะครับหนึ่งเทรนหนึ่งคอร์สเลยนะ แน่นอนถ้าตรงเนี้ยมันยังไม่จบ ถ้าทันทีที่ผมบอกว่าจบนะคือลงมาใต้ เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วไม่ลงไม่ขึ้นต่อนะอันนี้เห็นไหมครับมันลงมานะแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นต่อในบริเวณนี้นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ในโดยหลักการและแนวคิดของผมเป็นแบบนี้นะส่วนของคนอื่นจะเป็นแบบไหนไม่ไม่ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็น เพราะว่าแนวคิดใครแนวคิดมันนะ โอเคนะตอนนี้ อ่า อย่างที่บอก เรามองตอนนี้นะครับ เราใช้ time frame สี่ชั่วโมงนะในการ วางแผนการเทรดนะครับ อ่าเรามองมุมกว้างๆก่อนนะ อ่ามองแบบนี้เลยก็ได้ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันมีแนวนะแนวต้านอยู่ตรงนี้ อ่าตอนนี้มันทะลุแนวต้านไปหน่อยๆแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันสัญญาณซื้อนะครับ ในบริเวณนี้นะยังไม่มีการยืนยันสัญญาณซื้อ โอเคเนาะ อ่ะสมมตินะครับ สมมติว่าถ้าราคานะถ้าราคาผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้นะ อ่าแนวต้านที่เราจะวางแผนนะในการทำกำไร หรือว่าการอ่าการขายทำกำไรนะครับ ก็จะอยู่อยู่แนวแนวเนี้ย โดยทางเทคนิคที่มีการ สอนกันมานะ มันจะ ถามว่ามันลงมาถึงบริเวณขึ้นมาถึงบริเวณนี้แล้วขายหมดแรงก็ได้นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ ดังนั้นเราไม่ได้ใส่ใจว่ามันจะถึงหรือไม่ถึง ในกรอบของ ที พี นะ ในกรอบ ที พี พวกเนี้ย นะไม่รู้ถึงไม่ถึงไม่รู้เราไม่ได้สนใจตรงนั้นนะ เราสนใจแค่ว่าถ้าผ่านนะถ้าผ่านบริเวณนี้ได้นะครับมันก็จะขึ้นต่อ เราคิดแค่ง่ายๆแบบนี้นะ โอเคนะครับในในหลักการเป็นประมาณนี้ นี้เราเห็นนะครับอย่างที่หนึ่งเลยนะ เพื่อนๆสังเกตเส้นปะตรงนี้ด้วยนะครับที่ที่มันมาจากลูกศรเนี่ยนะ อันนี้คือจุดต่ำสุด อันนี้คือจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นนะ และลงมาจุดต่ำสุดที่ตรงนี้เห็นไหมครับมันต่ำกว่ากันโอเคเนาะ แล้วต่อมามันยกขึ้น โอเคนะครับมันยกขึ้น ความสูงมันก็ยกขึ้นด้วยนะ นะ ตรงนี้ยังไม่สุดยังไม่ถือว่า อ่ายังไม่ตัด เอ็ม เอ ห้าสิบ ลงแล้วกัน ยังไม่ถือว่ามันจะลงนะแต่ก็ไม่ควรซื้อณเวลานี้นะ นอกจากว่าเออมันทำแท่งเทียนแสดงการกลับตัว นะ แล้วเราก็ถึงจะเข้าซื้อหรือนะ ผ่านตรงนี้ ผ่านแนวต้านนี้ได้ก็ซื้อนะครับผ่านแนวต้านนี้ได้ ซื้อทันทีนะ วางแผนซื้อทันทีในบริเวณนี้ นะครับในบริเวณนี้ถ้าขึ้นคือวิ่งเลย นะถ้าไม่ขึ้นคือตบทิ้งเลย นะ มีแค่นี้เอง โดยหลักการเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าตอนนี้เรามาดูกัน อ่าเราเอาแนวต้านนี้แล้วกัน นะ แนวต้านอุปทานนะ เรามองเห็นอะไรนะครับหนึ่งเรามองเห็น ยอดที่ ถูก สร้างขึ้นนะครับ ตี trend line นะครับจากจุดนี้ วางแบบนี้ก่อน อันนี้คือจุดที่หนึ่ง จากจุดนี้มาหาจุดนี้ ต่อมาจุดนี้มาหาจุดนี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าราคาหลุดลงมานะมันจะต้องลงมาทดสอบแนวเส้น โอเคนะครับ เมื่อมันลงมาทดสอบแนวเส้นสิ่งที่เราจะมองต่อไปคือนะ ผ่านไม่ผ่าน หลุดลงไหม นะ หลุดลงจากตรงนี้ไหมนะถ้าไม่หลุดคือไม่หลุดนะครับอาจจะสวิงตัวขึ้นไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ตบทิ้งลงมาอย่างนี้ ลงมาหาแนวเนี้ย แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะอันนี้เราพูดถึงในกรณีที่มัน ตบทิ้งลงมานะ อืม อ่ะ ตอนนี้ เมื่อเรามี concept ประมาณนี้แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะทำคือ หนึ่ง รอ นะครับ ถ้าหลุดลงนะครับ หลุดลงจาก เอ็ม เอ ห้าสิบ รอนะครับ ราคาลงมา ทดสอบแนว นี้ สองแนวนี้ ไม่ผ่าน เก็บรอบทีหนึ่ง ไม่ผ่าน ทิ้ง เซลนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้หักลงมา เซล โอเคเนาะ ผ่านขึ้นมาได้ แนวต้านนี้ยังคงเป็นแนวต้านที่ใช้งานอยู่ โอเคนะครับ แนวต้านนี้เป็นคงเป็นแนวต้านที่ใช้งานอยู่ ดังนั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะชี้จุดได้ว่าตรงไหน ในบริเวณนี้ทั้งหมด จะเป็นจุดกลับตัวที่ดี นะ กลับตัวขึ้นนะ โอเค แนวบอกว่าลงก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ อย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ใช่อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ได้หมดเลยนะครับ เรามองจากกรอบนี้นะ อืม เพราะฉะนั้น เมื่อราคาเป็นในจังหวะแบบนี้ ขาเซลอย่างเดียว ขาบายยังไม่มี อ่า ตอนนี้ เมื่อมันเป็นแบบเนี้ย เอาตรงนี้ก่อนเนาะ มันเป็นไปได้ว่านะ มันเป็นไปได้ว่านะครับ ราคายังคงมีโอกาสนะครับ ทำแบบนี้นะครับ อืม อ่า ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นแรงซื้อในบริเวณเนี้ยจะมีสูง ดังนั้นถ้าหักกลับ จุดนี้ เป็นจุดซื้อ ในลักษณะที่เรามองว่ามันมีโอกาสเป็น ตรงนี้หลุดตรงนี้ลงนะครับ เอส แอล นะครับ ขึ้นไป ที พี ครับ ขึ้นไปได้ ที พี จังหวะเข้าซื้อมีสองจังหวะ คือจังหวะที่ราคายกตัวขึ้น ลง test ยกขึ้น ลง test ยกขึ้น buy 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 นะครับ เอส แอล ตามลำดับมา แบบนี้นะครับ หลักการประมาณนี้ ในการเข้าเทรด ในโซนนี้ทั้งโซนตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโซน จุดเริ่มต้นของโซนก็จะประมาณนี้นะครับ ขึ้นลงขึ้นและลงขึ้นและลงแล้วก็ยก ในคอนเซปต์นี้ คอนเซปต์ขาลงก็ตามที่สอนไปเมื่อกี้นี้ ย้อนกลับไปดู ทุกครั้ง ตรงนี้นะครับ เนี่ยต้องตัดกันขึ้นนะ พร้อมยืนยันสัญญาณ อยู่บน เอ็ม เอ เก้า และ ห้าสิบ ถ้าเป็นไปได้ ส่วนใหญ่จะอยู่บน เอ็ม เอ เก้า และ ห้าสิบ แน่นอน ต่อจากนี้ไป ถ้าขึ้น ถ้าลงอยู่ใต้ เอ็ม เอ เก้า ไว้ก่อน หลุด เอ็ม เอ ห้าสิบ ลง ลงมาขนาดไหน ไปวัดกันอีกทีหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ใน อี พี นี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ